เจอกันอีกแล้วครับ วันนี้เราก็มาเจอกับผลิตภัณฑ์ชั้นเลิศจากร้าน P1 ของเราเป็นลักษณะของลักษณะลำโพงที่มีลักษณะใหญ่นะครับ ให้เสียง ต่ำเสียงทุ้มนะครับ เสียงเบสที่ดีในของผมก็เลยอดพูดถึงผลิตภัณฑ์ลำโพงที่เรียกว่า SUBWOOFER ไม่ได้นะครับสำหรับ SUBWOOFER ที่ร้าน P1 แห่งนี้เนี่ยก็มีให้เลือกมากมายกว่า 80 รุ่นทีเดียว ทั้งขนาด 8 นิ้ว 10 นิ้ว 12 นิ้ว 15 นิ้วนะครับหรือต้องการสั่งมากกว่านี้ร้าน P1 ก็มีจัดจำหน่ายเช่นกันสำหรับศูนย์รวมของผลิตภัณฑ์SUBWOOFER ของเราเรามาเดินดูครับว่าตามผมมามีอะไรบ้าง อย่างลักษณะของSUBWOOFER ที่เป็น 10 นิ้วนะครับไว้คู่เหล็กหล่อเห็นไหมสินค้าของเราเนี่ยก็จะมีลักษณะของการ wrap เป็นอย่างดีนะครับอยู่ในห้องปรับอากาศเพราะว่ามีความจำเป็นอย่างยิ่งซึ่งเราต้องเน้นเรื่องคุณภาพห้ามมีฝุ่นหรือเศษวัสดุอะไรเข้าไปในไว้เป็นอันขาดเพื่อการไว้เบียด แล้วก็ป้องกันความชื้นที่มาในSUBWOOFER นะครับแล้วก็ สำหรับ SUBWOOFER ที่ดีนะครับให้เสียงที่นุ่มนวลนะครับก็อย่าง SUBWOOFER Kicker นะครับ Kicker ก็ดีมีหลายไซส์หลายสไตล์นะครับมาจากอเมริกานะครับเป็น sub สไตล์อเมริกาที่ ดีมากนะครับหรือว่าจะเป็นลักษณะของยี่ห้อ Hurricane นะครับ Formula X ฝั่งนี้นะครับ เดินตามผมมานะครับ ฝั่งนี้เนี่ยก็จะเป็นลักษณะของ sub ที่มีคุณภาพที่ดีนะครับ แล้วก็ไม่กินแอมป์ไม่กินวัตต์มากนักเรียกว่า MTX Audio นะครับ เป็นสไตล์อเมริกันเช่นกันนะครับดุดันนุ่มลึกนะครับ น่าสนใจนะครับ เลือกใช้ผลิตภัณฑ์ลักษณะของ sub โอนี่ฝั่งนี้ก็น่าสนใจครับเป็น sub ขนาด 12 นิ้วนะครับไซส์ใหญ่นะครับ ก็มีให้เลือกมากมายนะครับ โอ้โห ฝั่งนี้ยิ่งดุดันไม่แพ้กันนะครับ เป็น sub เฟอริสนะครับ 15 นิ้ว แม่เหล็ก 2 ก้อน 3 ก้อน 4 ก้อน มีจัดให้เลือกนะครับอย่าง ถูกใจทีเดียวนะครับ เลือกซื้อผลิตภัณฑ์SUBWOOFER คราวใดนะครับ เชิญที่ศูนย์ขายส่งเครื่องเสียงรถยนต์ลำโพงอันดับหนึ่งของเชียงใหม่นะครับ ร้าน P1 Car Audio นะครับ ศูนย์รวมผลิตภัณฑ์เครื่องเสียงรถยนต์ชั้นนำจากทั่วโลก วันนี้ผมไอโก้ลาก่อนครับ บ๊ายบายครับ ได้ต่อ ด้านนี้ก็เดี๋ยว